สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วครับ มาถึงก็เปิดตุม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 อะไรวะแม่ง <laughs> โคตรประหลาดเลยช่องนี้นับวันยิ่งประหยัดประหลาดไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่ประหยัดนะหมายถึงประหลาดขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็กลับมาในช่วงของเกมผีกูก็เกมผีทุกช่วงเลยนะ <laughs> ไม่ว่าตอนไหนหรือวันไหนก็เกมผีตลอดฮะใช่แล้วห้องช่องเราเป็นเกี่ยวกับเกมผีตลอดฮะไม่ใช่ตลอดเด็กบางครั้งก็เป็นเกมอื่นบ้างเพื่อคลายเครียดฮะส่วนเกมในวันนี้ที่เราจะมาเล่นนะฮะก็คือ Sparky Marky Marky เป็นเกมที่เพิ่งมาแล้วผมเห็นช่องอื่นเขาเล่นเลยอยากลองเล่นมั่งครับผมถึงแม้ไม่รู้ข้างในจะเป็นอะไรฮะแต่เขาเล่นแล้วมันน่าสนใจเลยฮะที่มันหน้าตาแบบเออมีตามีตัวที่มันแบบมีตาเป็นไฟเหมือนแบบเคยเห็นไฟหน้าหน้ารถไหมเคยเห็นไฟหน้ารถปะไม่ใช่ไฟหน้ารถหมายถึงแบบไอ้ตัวที่เป็นคล้ายๆมิเตอร์ของหน้ารถอะ <laughs> แม่งเหมือนกันเลยครับผมก็เรามาเล่นกันดีกว่า ปกติเราจะบอกว่าเจอกันในเกมดีว่าแม่งมาเล่นอาหารอะไรวะ ช่วงนี้ก็ผมก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะฮะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็ จะพยายามทำคลิปถึงที่สุดนะฮะตอนนี้เราก็ไปอยู่ในเกมเรียบร้อยอืมอยู่ในป่าที่เต็มไปด้วยเสียงอีกาเต็มไปหมด ผมเห็นว่าตัวของเดียวเกมของเกมเนี่ยเขามาเขา เหมือนจะมี multiplayer ด้วยนะ แบบออนไลน์หมู่เออ มีแบบออนไลน์หมู่ด้วยนะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวออนไลน์หมู่มันยังจะจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงนะเข้าไปใน Discord ป้าแบบที่เขาเตือนเราตอนแรกอ่ะอืม โอ้โห น้ำเขียวอือเลยแม่งเทน้ำแซนต้าแถวนี้ปะเนี่ย นี่ฮะไอตัวนี้ฮะที่ผมบอกตามันเหมือนไอ้นั่นอะตาเหมือนไฟหน้ารถอะ <laughs> ไม่ใช่ไฟหน้ารถหมายถึงเออมิเตอร์หน้ารถอะเออเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวที่มันเป็นเข็มบอกไอ้บอกความเร็วของเครื่องรถอะเออ ลงได้ไหมอุ้ย แล้วกูก็สงสัยแล้วกูก็ลงไปแล้วกูก็ลงมาอยู่ตรงนี้โอเคโอเคฮะ เราจะไม่นอกลู่แล้วฮะ <laughs> อะไรวะ แค่อยากรู้ว่าข้างล่างมันมีอะไรว่ายน้ำได้หรือเปล่า อันนี้เป็นตู้กาแฟปะ โอ้เห็นแล้วอยากกินกาแฟแต่ผมไม่ได้กินกาแฟมาระยะยาวแล้วมากแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นลูกอมแล้วมั้งเป็น เป็นเครื่องที่ไว้ผลิตขนม ใช่น่าจะเป็นลูกอมแหละตรงนี้หายไปฮะอืมดีไซน์ดีไซน์เกมออกมาดีมาก ดีไซน์ห่าอะไรกูเห็นแค่ตู้น้ำกูบอกดีไซน์ดีแล้วซะงั้นน่ะรู้สึกว่ามันมีตู้พวกนี้เต็มไปหมดเลยนะ What the fuck I am I I am Bresh เหรอหรือเขียนว่า am Bios ภาษา <laughs> กลัวอะไรวะ นับวันยิ่งแปลกประหลาดมากคือภาษาอังกฤษกูโอเคฮะอะไรไม่รู้แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบ ผมว่าเครื่องหมายตกใจข้างหน้าจะเป็นตัว I นะแล้วมันจะเขียนว่า am I am bias หรือเป็นชื่อตัวของตัวละครในนี้ฮะ หุ่นยนต์ที่อยู่นะ อืม แล้วเปิดแบบ เป็นพื้นเฮ้ยเชี่ยแม่เฮ้ยโอ้โหคือ I love you too I love you too สองนิ้วเลยโอเคฮะเล่นสักกูตกใจขอบคุณมากพี่ โอ้แล้วเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมอ่ะเราถูกใช่ไหมอ่ะมันไม่ใช่เกมแนวแบบเปิดโลกใช่ไหมแบบ Open World อ่ะเดินไปเดินมาแล้วตกแมปตายอย่างงี้ไม่เอานะ อ๋อนี่มันมีกล้องส่องไกลฮะ กดใช้ด้วยด้วย นั่นไงสปาร์กี้วูกี้ไม่ใช่สปาร์กี้ สปาร์กี้ฮะอืม ยอดเยี่ยม เป็นชื่อเกมนี้ที่ยังอยู่ในช่วงน่าจะเป็นช่วง beta ของเกมนี้หรือว่าเป็นพวก demo ก่อนหรอมั้ง ใช่ไหมเออตัวเกมตัวจริงตัวเกมจริงอย่างไม่ได้ออกนะฮะใน Steam ยังมีอยู่ ทุกคนสามารถไปดูได้ฮะผมน่าจะทุกเกมผมมักจะแปะลิงก์ของเกมพวกนี้ไว้ตลอดแหละเราสามารถไปเข้าไปดูในข้อมูลได้บางเกมก็อาจจะหายหายไปแล้วฮะ <laughs> เกมบางเกมมันก็แปลกๆไปหน่อย เข้าไม่ได้ฮะรู้สึกว่านี่จะเป็นห้อง generator นะ เพราะมีตัวแบบตัวผลิตพลังงานของต่างประเทศนะเขาจะแบบมีกล่องนะในไทยน่าจะมีด้วยแหละ อ๋อนี่มันทางรถปะแล้วทางรถแม่งแคบมากนี่เอาอะไรจักรยานเหรอ นั่นไงกูว่าแล้ว กูคิดไว้อยู่แล้วเซียวแม่งสกูตเตอร์ไม่ใช่ไม่ใช่จักรยานกูนึกว่าจักรยานตอนแรกมันคือสตุมันคือสตูดฮะมันคือสกูตเตอร์สตูสตูดฮะอะไรวะมันคือสกูตเตอร์ฮะ อืมสกูตเตอร์สมัยใหม่นี่มันยุคสองพันยี่สิบสามไม่ใช่หมายถึงสองพันสามสิบสามนะผมว่าในอนาคตจะต้องมีสกูตเตอร์อย่างนั้นแน่นอนเฮ้ยหรือปัจจุบันมีสกูตเตอร์แบบนั้นแล้ววะ มีแล้วล่ะแต่กูน่าจะไม่ได้เล่นสกูตเตอร์มานานจนลืมไปหมดแล้ว อ๋อนี่เป็นหุ่น puppet หุ่นเชิดเหรอ อืม ไม่มีทางด้านขวาละ ทางนี้ก็เข้าไม่ได้ เยี่ยมไปเลย บังคับกูให้เดินไปนี่หว่า อ๋อไม่ได้บังคับมันเป็นทางของไอ้นี่อยู่แล้วไงมีเอเลี่ยนไม่ใช่เอเลี่ยนหมายถึงนับเออ space suit เออ คนเดินอวกาศเออนั่นแหละแม่ง <laughs> แล้วก็มีซูเปอร์แมนที่แม่งเล่นลูกโป่ง โอเคฮะมีเครื่องบินอ๋อนี่มันจะเป็นสารเด็กปะ มีนักวิทยาศาสตร์ด้วยฮะ แล้วก็มีด้านขวาครับ อะไร monster ฮะปีศาจฉันคือปีศาจโอเคแกเป็นขนาดนี้แกเป็นปีศาจแน่ๆมีเสียงผิวปาก Hello how are you ใครอยู่ในนั้นน่ะเออผมจะบอกว่าเหมือนจะมีปีศาจอยู่ที่นี่นะเขาพยายามจะแบบ สอดแสงใส่ตาแบบยิบยับยิบยับใส่อ่ะตาแทบบอดอ่ะมีตัวอะไรอยู่ในนั้นก็ไม่รู้ นั่นไงนั่นมันสปาร์กี้ป่ะมันชื่อสปาร์กี้ใช่ไหมสปาร์กี้ hello โอ้ยแม่งเลยกูก็บอกกู ไอ้นายโอเคปะเนี่ย เราสงสัยเราต้อง ซี พี อาร์ ปะเนี่ย ผิวห้าเลยนะว่าเพื่อน เฮ้ยเรามีมือด้วยฮะโอ้โหเจ๋ง
Lighting is activated.
อันเล็กกูว่าแล้วไงต้องหายไปจริงๆด้วย โอ้โห เสียง โอ้เปิดหมดเลย โอ้ my god ทำไมกูขนลุกทำไมกูขนลุกเดี๋ยว ทำไมกูขนลุก มันน่าขนลุกมากเลยฮะถึงจะบอกว่ามันมันดูภาพแบบมันก็ไม่ได้แบบมืดมนขนาดนั้นนะแต่มันก็ดูแบบมันน่าขนลุกอะสำหรับผมอะ ผมชอบแสงไฟเกมนี้มากเลย มันช่างรีบยับยักแล้วกูเปิดยังไงอะกูเอามือไปจุ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นก่อนปะไปห้อง generator เหรอหรือเอาสกูตเตอร์ <laughs> เอาไปฮะเข้าปัญหาชาวหรือปัญหาที่สำหรับตัวเองที่ผมเจอบ่อยๆคือกูต้องไปที่ไหน อ๋อกลับไปที่เดิมไงเพราะทางนั้นมันเปิดไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องไปตรงไอ้ที่มันเขียวอะไรบลูอัสอะไรสักอย่างอ่ะ ก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมฮะ ชิบหายพังละไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวกูไม่ฉันไม่เกี่ยวนะ เจ้าหุ่นพวกนี้มันพังเอง โอ้โหเพลง โดดได้ไหมขึ้นได้ไหมไม่ได้กูอยากสงสัยอะไรเยอะเลยเดี๋ยวกูตายเหมือนตกน้ำเมื่อกี้ มาเขามีให้เกมให้เดินไปข้างหน้ากูเดินลงน้ำ <laughs> เป็น mermaid ฉันเดินอยู่ในป่าที่มีหัวหุ่นยนต์ล้อมรอบ แต่ก็ไม่รู้ไปทางไหนรู้แค่ว่ากูต้องเดินต่อไป แล้วอาจจะตายในไม่ช้า มันต้องมีวิธีเปิดอันนี้สิ ใช่ไหมหรือว่ามันทิ้งคีย์การ์ดเอาไว้แล้วผม แล้วผมไม่ได้ไอ้นั่นอ่ะไม่ได้เก็บมาอ่ะวิ่งกลับไปเหมือนเดิม อ่ะกูวิ่งกลับไปเหมือนเดิมเลย โอ้โห อ๋อปิดได้ เอาแล้วปิดงี้เลยเหรอ อะไรวะ ตอนแรกกูยังเดินออกมาได้อยู่เลยพอกูเดินออกมาปั๊บแม่งก็ปิดกูเฉยปิดไปเลยกูเข้าไปไม่ได้ แสดงว่าไอเนี่ย มันต้องไปเปิดสักที่หนึ่งด้วยฮะไม่ได้แค่แถวนี้ เสียงผิวปากเหมือนเดิม อย่าบอกนะกูวักอะ มันทางไหนวะหรือผมต้องกลับไปนู่นเลยเหรอวะ ใช่ไหม ผมว่าผมก็ไม่น่าเป็นคนที่ทำเกมบั๊กบ่อยแล้วมั้ง ไม่หรอกผมอาจจะพลานอยเองก็ได้มันน่าจะมีทางอื่นอีกนั่นแหละ อ๋อนี่ไงห้องนี้ฮะ โอ้ my god โอ้ my god มีใครอยู่ตรงนี้ไหมครับ อ๋อมีปุ่มนี้ฮะ
Lighting is activated.
อ๋อ Lighting activated อ๋อมีคอมพิวเตอร์มี Steam ด้วย มี Steam และที่กูเห็นนั่นคือโฟโต้แปลกๆใช่ไหมมีรูปหมูด้วยแนวนอนเลยข้างล่างอ่ะ โอเคครับเปิดตรงนี้ได้แป๊บนึงนะ อันนี้ปิดได้ What โค้ดฮะ มันเขียนว่าโค้ดฮะ แสดงว่าตรงนี้ต้องมีโค้ดสินะ ผมสังเกตแล้วนะว่า <coughs> เกมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะปิด อะไร มาถึง อ๋อ หมายถึงน้ำทะเลน้ำตรงนี้ใช่ไหมไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย ผมสังเกตมาว่า <coughs> ไม่ต้องสังเกตหรอกทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะว่า เครื่อง generator อ่ะมันสามารถปิดได้เว้ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับ generator ฮะ แล้วแม่งมีเสียงเป่า เป่าผิวปากไปมา ไอ้บักปอบตัวนี้ ไอ้หุ่นยนต์กระป๋อง อ่ะ อ่ะ มีอะไรไหม อ่ะ โค้ด อ่ะ มีอะไรไหม ไม่มี อ่า shit motherfucker ไปนึงนะ รู้สึกเหมือนจะมีอย่างอื่นด้วยนะ flashlight มือซ้ายมือขวา <laughs> มีมือซ้ายมือขวาด้วย เอาไว้ทำไมล่ะ Sparky อะ spark เอ่อ spark คือการ การแบบเขาเรียกว่าไงไฟฟ้าสถิตอะใช่ปะอ่ะเปิดได้แล้วฮะ นี่มันเครื่อง ปืน มันเป็นปืนพูฮะ งั้นแสดงว่า เอาไว้สองอันนะฮะ เรา drop เก็บนี้ได้หนึ่งสองอย่างนี้ เราใส่ได้สองมือหาของ เจ๋งอ่ะ แล้วแบบว่า คือเราจะใช้มือซ้ายมือมือขวาก็ได้โดยการเปลี่ยนเลขฮะอุ้ยเกมนี้แม่ง detail อย่างดี คือลือคือดีสุดยอด โอ้ my god ฉันรักเกมนี้ทันทีเลยอะ เรียบร้อย อือฮึ นี่ไง เป็นห้องเด็ก เป็นห้องเหมือนคนเตียงคนไข้ฮะ แต่เป็นคนไข้เด็กแทน อ๋อ นี่มัน อ๋อ ในกาแบรนด์ เออเลอร์ฮะ มีรูปเจ้าสปาร์กี้อยู่ แล้วเราก็กดมา กด tab อ๋อ กด tab เพื่อใช้ได้ รีโมทลิฟต์โอ้โห ใช้ได้นะ ระบบดีมาก แล้วมีแบบค่านี้ด้วย แต่จะดีกว่านี้ถ้าเกิดกูสามารถเติมเชื้อเพลิงได้ เอ้ย ในที่สุดก็จะจบสักที ใช่ไหม เกมมันอยู่ไม่กี่สิบนาที มันก็จบแล้ว กูเล่นซัดจะครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่จบเลย อ่า ปลดล็อกอะ นี่ไงได้แล้ว แฮกได้ฮะ เยี่ยม ผมนึกว่าจะมีแบบระบบแฮกด้วยนะ โอ้โห อย่างนั้นแบบงานหนักเลยอะ อ๋อ มันยิงได้ โอ้โห เอ้ย เอออันนี้ เป็นเหมือนพยาบาลฮะ ใช่ไหม มันไม่ใช่เหมือนพยาบาลดิ แต่ถ้าเกิดนะ มันเป็นเหมือนชิปที่เป็นรูปสีเขียว แต่ผมคิดว่าไอ้ตัวสีเขียวเนี่ยเหมือนเป็น รูปเหมือนไม้กางเขนสีเขียวที่ส่วนมากในเกมปกติก็น่าจะเป็นพยาบาลแหละมั้ง
Lighting is activated.
เรียบร้อยฮะ เย้ อะไรอ่ะ ผมขอลองยังไง สายฟ้า ยอดเลย ยอดเลย แล้วแต่อย่างงี้ด้วย อุ้ยเหี้ย <gasps> What มาผิวปากก็เตะเลย ไอ้สปาร์กี้อยากโดนเตะไงวะ แล้วมันหายไปแล้วฮะ ผมยังไม่ได้ทันยิงมันเลยอะ อ๋อแป๊บนึงนะ warning อย่าจับ อย่าจับไอ้ตัวนั้นอันตราย keep distance ฮะ จ้องไว้เพื่อความปลอดภัย เจอมันกดยิงซะ เชี่ย what what แล้วมีโค้ดด้วยเว้ย ไม่ใช่โค้ดดิมันคือ บาร์โค้ด เชี่ยแม่งเกือบโดน ผมตามอยู่พี่ ผมตามอยู่ ผมตามอยู่ เชี่ย เออ ลองอีกรอบไหม โอ้ ตายเพราะเจ้าบาร์โค้ด โอ้ my god มันมีบาร์โค้ด เดี๋ยวผมจะลองไปดูว่าบาร์โค้ดมันทำอะไรได้นะ แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นลิงก์ของเกมนี้แล้วมั้ง เนี่ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ยิงผิด ไอ้ห่าเอ้ย แล้วกูเป็นพวกประเภทยิงเล็งไม่เคยโดนโถ่เอ้ย มา รอบนี้กูเล็งดีๆละ อ่า เรียบร้อย เป็นไงอะช็อตช็อตอ่าเป็นไงล่ะ ต่อให้เป็นซูเปอร์แมนอะก็ ต่อให้เป็นซูเปอร์แมนอะแกก็โดนไฟฟ้าช็อตได้เหมือนกันน่ะ ฟาว Discord Command ฮะ อืม เห็นไหมผมบอกแล้วนะ ตาแม่งเหมือนไอ้นั่นอะตาแม่งเหมือนไอ้ไฟหน้ารถอะ <laughs> ไม่ใช่ไฟหน้ารถดิหมายถึงตัวมิเตอร์ไฟอะไอ้ตัวมิเตอร์บอกความเร็ว เออ <laughs> มันเหมือนตรงไหนวะแม่งเหมือนปุ่มพลังงานมากกว่า อืม เกมนี้ก็ได้จบแล้วฮะ ก็มันก็มี Discord ฮะ เป็น Discord ของผู้พัฒนา Suzy on Discord โอเคฮะ เอาง่ายๆคือเขามี Discord ให้เราไอ้นี่แหละ เข้าไปถามไม่ได้ Discord ได้แหละ แล้วนี่น่าจะเป็น command ใน Discord ที่ใช้อะฮะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าอะไรมันเป็นยังไงก็ ก็ลองไปดูของเขาเรียกว่าไงนะ เพจของผู้พัฒนาได้ ก็คือใน itch dot io นั่นแหละในเกมที่ผมมักจะแปะพวกลิงก์เอาไว้ให้ฮะ ก็ อืม รอเกมตัวเต็มจะเข้ามาฮะ ผมว่าเกมนี้ก็น่าสนใจดีนะ มันก็มีความแปลกๆ ใหม่ๆดี ต่อให้ถึงแม้จะเป็นตัวหุ่นยนต์ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ แต่ก็น่า ผมคิดว่าแม่งน่าจะเป็นเอเลี่ยนมากกว่าฮะ ครับผมเกมนี้ก็ได้จบแล้วฮะก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าในตัวเกมเต็มของมันนะฮะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe นะฮะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าผมลงคลิปตอนไหนแล้วลงคลิปวันไหนก็ฝากกดกระดิ่งนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย